ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณปักหลักสิบ8งวดลงให้ใหม่ค่ะ ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวก10ล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก2บวก5บวก1นะคะ เดี๋ยวจะคำนวณสถิติย้อนหลังให้ดู6งวดนะ เดี๋ยวไปคำนวณพร้อมกันเลยค่ะ ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวก10ล่างนะ ในงวดนี้ก็คือใช้3บวก4บวก1 3บวก4ได้7 7บวก1ได้8นำ8มาบวกเลขคงที่คือเลข0 2 5 1นะคะ8บวก0ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก5ได้5 5บวก1ได้6จะได้เลขเด่น4ตัวคือ8 0 5 6ผลการออกรางวัล3ตัวบนงวดนี้ออก307ค่ะหลัก10บนเข้าที่เลข0ก็เข้าถูกต้องนะคะต่อไป9บวก2บวก9 9บวก2ได้11 11บวก9ได้20ค่ะนำ0มาบวก0บวก0ได้0 0บวก2ได้2 2บวก5ได้7 7บวก1ได้8เลขเด่นได้0 2 7 8นะคะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก603หลัก10บนเข้าที่เลข0ค่ะ ต่อไป4บวก4บวก3 4บวก4ได้8 8บวก3ได้11ค่ะนำ1มาบวก1บวก0ได้1 1บวก2ได้3 3บวก5ได้8 8บวก1ได้9เลขเด่น1 3 8 9ค่ะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก5 3 8หลัก10บนเข้าเลข3ค่ะ เข้าหน่วยด้วยนะคะงวดนี้ต่อไป8บวก5บวก7 8บวก5ได้13 13บวก7ได้20นำเลข0มาบวก0บวก0ได้0 0บวก2ได้2 2บวก5ได้7 7บวก1ได้8ค่ะเลขเด่น0 2 7 8ผลการออกรางวัลนะคะงวดนี้3ตัวบนออก4 2 2ค่ะหลัก10บนเข้าเลข2นะคะเป็นเบิ้ล2 10หน่วยบนค่ะ ต่อไป8บวก0บวก1 8บวก0ได้8 8บวก1ได้9นำ9มาบวก9บวก0ได้9 9บวก2ได้11ใส่1 1บวก5ได้6 6บวก1ได้7ค่ะ เลขเด่น9 1 6 7ผลการออกรางวัลนะคะ3ตัวบนออก270หลัก10บนเข้าเลข7ค่ะ งวดต่อไปใช้4บวก2บวก0 4บวก2ได้6 6บวก0ได้6นำ6มาบวก6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก5ได้13ใส่3นะคะ3บวก1ได้4เลขเด่น6 8 3 4ผลการออกรางวัลค่ะ3ตัวบนงวดนี้ออก7 8 7นะคะหลัก10เข้าที่เลข8ค่ะ ทีนี้จะคำนวณสูตรนี้นะคะในงวดวันที่2พฤษภาคม 2564 ใช้หลักแสนคือ1บวกหลักพันคือ0และ10ล่างคือ5ค่ะ1บวก0ได้1 1บวก5ได้6นำเลข6นะคะมาบวกกับเลขคงที่0 2 5 1 6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก5ได้13ใส่3ค่ะ3บวก1ได้4เลขเด่นค่ะ6 8 3 4หลัก10บน สูตรนี้คำนวณมาได้8งวดนะคะ ลองลุ้นดูนะว่าเลขไหนจะมาให้เห็นนะคะในงวดวันที่2พฤษภาคม64ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะขอให้เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ